หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลูลูจะแปลงโฉมค่ะ โดยเมคอัพพี่ไก่ค่ะ นี่ รอดูนะคะ วันนี้จะฟาดหน้าของลูลูด้วยเฉดสีอะไรค่ะ รอติดตามด้วยนะจ๊ะ จัดการเลยค่ะ พี่ไก่ พร้อม นี่ลง โอเค นี่ อันนี้ลง shading ลบกราม ลบกราม อาจจะกรามใหญ่เพราะว่าเคี้ยวข้าวเหนียวเยอะ เป็นคนอีสาน ลงตาแล้ว สีตาค่ะ
ความเป็นที่สุดคืออะไร คือการมุ่งหาความสมบูรณ์แบบอย่างไม่หยุดยั้ง
ทีวีเสียงดังนะ
เชื่อว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นอีก
ไปแล้ว แต่เราไม่เคยตกหัวไม่เลยอะไรนะคะ นี่ ติดขนตาแล้ว คิ้วยังไม่มีแต่ตามมาก่อน มงยังไม่ลงนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้กำลังเลือกขนตาอยู่ว่าจะเอาเบอร์หนึ่งสองสามสี่หรือว่าจะเอาเบอร์สิบเลย มองเห็นตั้งแต่สิบกิโลแรกค่ะ นี่หลายเบอร์มาก นี่
มีการทดสอบด้วยนะ อืม อืม
ติดข้างหนึ่งก่อน คือที่เงียบนี่คือไม่ได้ว่าอะไรนะกลัวแหนบหนีบตา
ผมกิติมาศักดิ์ค่ะ ประกัน ที่จริงอ่ะนัดบ่ายโมงครึ่ง นางบนอยู่ อ้อมไปอ้อมมา
ไปตรวจ
ไปไหนมา
ไปหากิ๊กแถวพหลห้าสิบสอง
โอ้เหรอโอเคโอเค
กิ๊กไอเบิร์ด
สวมมงแล้ว มงหน้า มงลงหน้าแล้ว อืม นี่ผมยังไม่ถึงไหน ยังหนีบอยู่ <laughs> อยู่ปากซอย ยังอยู่ปากซอยจ้า เอ๊ะอันนี้ก็จะถึงก็จะถึงบ้านก็จะถึงเส้นชัยแล้ว หน้าอันสวยๆสวยปะ นี่ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย อันนี้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ นี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ ยังไม่เต็มพี่ไก่แอบทำอะไรอะฮะ แอบทำอะไรอะ อ๋อ อยู่ห้องวิทยาศาสตร์มีการผสมสีนิดนึงนะคะ ก่อนลงปากนะคะ <laughs> จบวิทยาศาสตร์มาแต่งหน้านะคะ นี่นี่นี่เออ รอแป๊บนึงผสมสีให้ค่ะ
นี่ อังกากแล้ว สีอะไรอ่ะพี่ไก่
สีสวย
สีสวย พี่ไก่บอกว่าสีสวย เราไม่ได้เน้นสีอะไรเป็นแบบไม่เน้นสีชมพู ไม่เน้นสีแดง ไม่เน้นสีเขียวไม่เน้นสีสวยค่ะ
ปากบางมากเลย
<laughs> ปากเล็ก ปากแปร <laughs> อืม อืม
ขอทาด้วยปากหน่อยนะคะปาก
อะไรนะ ได้เลยค่ะ
อืมปาก
ต้องทาเลยปากนะ ปากมันเล็ก
ปากบางมาก ปาก สูง
มึงก็เวอร์เนาะเออ หน้าเสร็จแล้ว เหลือโบค่ะ ติดโบให้หัวอยู่ รอช่างผมอย่างเดียวค่ะ
น่าจะใส่ชุด
อะไรนะ
เสร็จแล้วก็จะใส่ชุด
ใส่นะ ใส่ ใส่ชุดนู่น ไปใส่ที่สตู
อ๋อค่ะ
รอคนทำโบอยู่ ขอปาดหน้านิดนึง อ่า เนี่ย รอปาดหน้านิดนึง ทำจะงอยจะงอย อืม จะงอย เสร็จแล้วค่ะ แปลงโฉมเสร็จแล้ว หน้าสวยโดยพี่ไก่นะคะ ผมน่ารักน่ารักเป็นโบแบบนี้ โดยประกันค่ะ เย้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่แปลงโฉมให้ลูลูสวยขนาดนี้ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ช่องลิซดวง Channel นะคะ กด subscribe นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว